เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ทุกวันเนี้ยมันอันตราย
ใช่ใช่
ไอ้เรื่อง บางทีนะเดี๋ยวนี้นะไอ้เด็กๆอ่ะมันชอบดูไอ้พวก
อืม
ไอ้วีดวีดวีดอะไรเนี่ยมัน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 อันตราย
ใช่ครับใช่
วีดกรีดคืนเสียว
อะเดี๋ยวนะอะไรนะคืนเสียวอะไรมะคืนเสียวเยี่ยวเหนียวอะไรนะอะไรนะ เอาเป็นว่าประมาณแบบไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรวะเมื่อก่อนโหเด็กๆเลยอะผมดูไอ้ วีด อะไรวะชุดดำๆหน้าขาวๆอะฮะ
อ๋อ
ชุดดำๆหน้า
เดอะเพิร์กหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สแครี่มูวี่หรือเปล่า
เหนื่อยกันหน่อยนะคืนนี้
เหนื่อยหน่อย
เพลินนะแต่ว่าเพลินนะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไปพาเขาไปเติมน้ำมันก่อนดิน้ำมันหมด
เอ้า
ฮะ
ฮะ
เออว่ะ
เดี๋ยวผมเบิก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก็ได้ครับ
พี่น้ำมันหมดไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคน้ำมันหมด
ถึงถึงแล้ว
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
โอ้
เติมน้ำมันก่อน
โอ้ตาย
ไหวไหมเอาตรงนี้ถามตรงๆถามจากใจไหวไหม
ลูปอันนี้ลูปใหม่หรือเปล่า
ไหวไหมไหวไหมเอาถามจากใจก่อนไหวไหม
ไหว
โอเค
เราได้เรา
เติมน้ำมันก่อน
ในที่สุด
เอาตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนกูด้วยละตอนเนี้ยอาการเนี้ยเดี๋ยวนะ
อย่างน้อยก็เปลี่ยนลูปอะ
เดี๋ยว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 ขอถามถามถามตรงๆก่อนกอบเอาไง ไปเติมน้ำมันนะ
เติมน้ำมัน
ตรงไหนเติมตรงไหนเติมตรงไหนเติมตรงไหนตรงไหน
ปั๊มใกล้เนี่ยตรงไปขวา
กูเหมือนจะกู
ปั๊มใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวพี่ลองเติม
เติมก่อน
ฉันคิดไม่บีหนึ่ง
ฉันคิดเหมือนนายเลยบีทู
ไม่แต่ว่าตอนนี้มันก็ลดลงไปแล้วล่ะผมว่าน้ำมันยังไงผมก็ต้องเติมไอ้ไอ้ต้องเติมจริงๆ
ๆ ใช่ใช่โอเคโอเคครับอันนี้
พอแวะเข้าน้ำก่อนได้หรือเปล่า
อีสิบนะ
ได้
หนุ่มอีสิบ
แต่เดี๋ยวผมอ่ะผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์จริงๆนะแต่พวกคุณต้องนี่นะนะ
โอ้ได้ได้
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมขอเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน อืม
อืม
ฉันเมื่อยมากเลยอ่ะฉันขอยืนพิงตรงนี้หน่อยนะฉันเมื่อยมาก
พี่โจฉันเจอของดีอ่ะ
ฮะ
นี่ไง
โอ้
โอ้
คุณคุณอ่ะ เอ้ยฉันเออขอ ฉันเมื่อยมากเลยฉันขอพิงตรงนี้หน่อยนะรอให้เขาเติมน้ำมันเสร็จก่อน เออ
น่าสนใจ
ทำไมวันนี้มันเหนื่อยๆนะ
พี่โจพี่โจอย่าสูบบุหรี่พี่โจพี่โจอย่าสูบบุหรี่
จะสูบบุหรี่ได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้สูบเลยนะ
ผมขอไปฉี่
โอ้ตั้งลำแล้วด้วยนะ
อืม
คนขับรถเขาขอไปฉี่นะพวกนาย
ได้ได้
นู่นนู่น
แล้วหรือเปล่า
เราเราขึ้นรถรอเขากันเลยดีไหม
เออเราไปรอบนรถดีกว่ามันจะดูไม่น่ารักหรือเปล่าถ้าเราแบบลงมาเดินซีซัวมัวซั่วเลยอ่ะ เกรงใจเขาอ่ะ
ขึ้นรถหรือเปล่ารถเขานะ
ไม่หมายถึงว่านั่งรอบนรถไงรอรอเจ้าของรถมาใช่เราต้องมีมารยาทหน่อย
เออนี่สตาร์ทแอร์มันเย็นไว้ไงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวแอร์มันไม่เย็นน่ะถูก
ใช่
อาราไปเลย
อ่า
ไม่
ต้องรอเจ้าของรถ
ไม่ได้
เราต้องขยับออกหรือเปล่าว่าเผื่อว่าคนอื่นเขาจะมาเติมน้ำมันนะ
เอานี่ไง มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเจ้าของรถมา
เจ้าของรถมาแล้ว
เราเป็น เอฟ ซี เรานะเราทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ใช่
ป้าป้าป้าเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็
ที่ออกจากตรงนี้อ่ะ
ไปพวกเรา
ไปเลยโอ้ยอืม
เออ
เราจะไม่หลุดจากเขาวงตรงนี้เลย
จะโดนไม่โดน
ใครก็ได้ไปจ้างดรสเตนมาช่วยเราทีเอาวัวไปจากหลุมนี้ทีเออหมดสิ้นแล้วทุกอย่าง คอนเทนต์นี้แม่งแบบว่าคอนเทนต์จัดเลยอะเอาจริงๆเว้ยคอนเทนต์นี้แม่งต้องแบบตาตึงไปอีกนานเลยไอ้เหี้ยโอ้ยคือแบบเหมือนแบบว่าเราไม่ได้เตรียมบทกันเลยนะแล้วเราเล่นกันแบบว่าเหมือนเราอ่านสคริปต์กันมาแล้วก็แบบมองหน้าก็รู้ใจกันแล้วอะเราว่าเราจะเล่นสคริปต์นี้อะไรเงี้ยนึกออกปะคือคน roleplay กับ roleplay มาเจอกันมันจะเป็นอย่างนี้แหละ คนที่เล่น roleplay กับ roleplay มาเล่นด้วยกันอ่ะมันจะรู้กันเองเว้ยว่าแบบว่านี่แหละนี่แหละคือเราหยิบคอนเทนต์เนี่ยมาเล่นได้ โชคดีมากเลยที่เป็นเคียวสวยมาเล่นด้วยนะครับถ้าเป็นทองสุกอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
แปดแปด
โชคดีมากๆเลย
แปด
น้ำตาจะไหล
มามามาช่วยหมออุ้มด้วย
น้ำตาผมจะไหล
ตอนนี้ตำรวจมาช่วยอุ้มหนึ่งคน
น้ำตาผมไหลจริงๆนะเงินค่าหมอวันนี้ผมหมดไปเยอะมากเลยอันนี้เครดิตขึ้นแล้วปะมี end credit หรือเปล่านี่
คนนั้นโลกอยากกับงอ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนเรายังมี end credit ให้ดูอีกตอนจบอืมใช่ เพิ่งลุกไปไหนครับคุณผู้ชมทั้งหลายเออวันนี้แม่งเหนื่อยจริงตัดกันยับยับอ่ะ YouTube อ่ะ <laughs> ไม่ถ้าเขาตัดอะผมว่าเขาน่าจะตัดแบบสองชั่วโมงอ่ะอืมตั้งชื่อหนังตั้งชื่อเป็นเป็นหนังได้เลยอ่ะแบบว่า Edge of Tomorrow อะไรเงี้ย อี พี พิเศษ <laughs> โอ้เหลือจะเชื่อวะโอ้ปวดตับ อืม จะทำภาคสองเนี่ยต้องรอสักพักเลยนะ เรื่องนี้
เอ๊ะคดีมันชักมีเงื่อนงำขึ้นทุกที คุณหมอว่าแปลกๆไหมครับ
ครับแปลกๆมากเลยครับ
ผมอยู่โรงพยาบาลมาเนี่ยมันหลายรอบแล้ว
ไม่มีครับ
ไปดูที่เกิดเหตุมาแล้วยังครับ
คุณหมอ
ไม่ได้ตามไปเลยครับคุณหมอ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เอ้าคุณจาคอบด้วยเหรอครับเนี่ย
ได้
ครับรอบนี้ผมตั้งใจจะไปส่งเขา
นี่แกล้งไหมคะ
ไม่มีครับ
ผมมี
ว่าเอ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
คนโชว์บัตรแก๊งด้วยนะคะ
ไม่มีแก๊งครับ
ที่ผมไปกับเขาแล้วมันเกิดขึ้นกับผมเลยอ่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวนักข่าวก็จะเข้าซีนมา เนี่ยไอ้ยี่นักข่าวอ่ะ กูเกลียดนักข่าวอ่ะ
ผมส่งโรงพยาบาลเลย
คือมึงรู้คิวอ่ะเหมือนมึงรู้คิวอ่ะไอ้อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำข่าว
ปั๊มน้ำมันครับ
เออ
ไม่มีแก๊งไหมครับ
ปั๊มน้ำมันระเบิด
อืมอุทาหรณ์อะไรอีกรอบนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เบรกแตกชนปั๊มเออ
อ่าน่าจะปั๊มระเบิดหรือเปล่า
ข่าวแม่งรู้งานจัดๆไอ้อะ
คุณจาขอบครับ
ครับว่าไงครับ
คือผมได้การให้การของคุณหมอมาว่าปั๊มน้ำมันมันระเบิดไม่ทราบว่าก่อนหน้านั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ผมจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะครั้งสุดท้ายผมจำได้คือ
เอาให้เป๊ะเอาให้เป๊ะ
ผมจำอะไรไม่ได้เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับก็พยายามดูแลตัวเองกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
รอบนี้ไม่มีใครให้สาเหตุได้แน่ๆเลย
ใช่ครับก็ฝากดูเพื่อนๆดีๆด้วยนะครับ
โอ้ย
ครับ
ผมไม่มีแรงขำแล้ว
ผมงงมากเลยว่ามันเกิดขึ้นบ่อย
ผมจำได้ว่าผมบอกผมจะเดินไปกับเขาไปพาวรถด้วยกัน
ใช่ครับคุณเจ้าของเขาบอกว่าจะดูแล
ใช่ครับใช่มันมันเกิดขึ้นแบบนี้มันเงื่อนงำชักแปลกๆนะครับ
ใช่ครับ
คุณหมอครับผมผม
อาจจะมีฆาตกรโรคจิตอะไรผมผมชักน่ากลัวแล้วครับ
ใช่คือผมกลัวว่าเขาจะเสพยาอะไรหรือเปล่าทำให้เขาแบบ
โอ้สหาย
คลั่งขับรถชนปั๊มน้ำมันไปมั่วหรือชนเองไปทั่วเลย
รอบนี้ลากนักข่าวด้วย
น้ำมันน่าจะกระเด็นใส่ครับ
ไม่ได้ดิเราเราต้องจำไม่ได้ดิเราต้องจำไม่ได้ครับนี่คือความ
ตอนขับไปส่งเขาเนี่ยเห็นเขา
จะบอกว่ามันคือ
ผมไม่เห็น
เคนและยำ
จำอะไรไม่ได้ด้วย
ต้องลืมความจำสามสิบนาทีเนี่ย
ผมจำอะไรไม่ได้เลย
รู้สึกกำหมัดกับกฎข้อนี้มากเลยแต่ก็รู้สึกดีใจในเวลาเดียวกันที่มันทำให้เกิดคอนเทนต์นี้ได้นะ
แต่รอบนี้ผมขอเสนอให้
กึ่งกึ่งแบบว่า
รอบนี้ผมขอเสนอให้คุณหมอแล้วก็ไปด้วยได้ไหมหรือตำรวจหรือนักข่าวก็ได้
ตายห่ากันหมดเลยแล้วตอนนี้ตายห่าหมดคือไม่มีใครชุบแล้วนะ
อยากเล่นดนตรี
เออเออเลยนะถ้าเรานี้ตายกันหมด
ค่ำคืนนี้
ทั้งหมอทั้งตำรวจไปหมดเลยอ่ะ
ที่จริงแจ้งแจ้งสอนอถ้าถ้าคิดว่ามีอันตรายให้ถอดตำรวจคุ้มกันก็ได้นะ
โอเคนะครับ
หัวใจ
โอ้โหเพลงมันเยือกเย็นมากเลยครับเข้าบรรยากาศสุด
ๆมามาติดลูปกันได้หมดเนี่ยทั้งเมืองมาเลยมาเลย มามาลูปด้วยกันนี่มาเล่นด้วยกันครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่หกแล้ว หกหรือเจ็ดนี่แหละ คร่าวๆประมาณหก เจ็ด อู้เยอะอยู่นะ
เคเคเริ่มใหม่เลยนะครับ
สองแปดครับ
เขาบอกปล่อยให้ฉันตาย
คืนนี้ดูแล้วหมอน่าจะรวยนะครับคืนนี้ ครับผม เรียบร้อยครับคุณหมอ
รวยจริงๆอ่ะ อย่าลืมผมด้วยนะหมอ รวยแล้วถ้าผมผมว่าผมจะสมัคร member แล้วอ่ะ ถ้าเป็นไปได้
หายหรือยังเอ่ย
หายแล้วครับคุณหมอ
ไม่เอาเดี๋ยวพอแค่นี้
เออ
ให้มันจบที่ค่ำคืนนี้ให้มันจบที่ตรงนี้นะครับ
ใช่
ถ้าถ้าถ้านักข่าวพูดว่าอยากไปด้วยอีกทีผมให้นักข่าวไปคนเดียวแล้วนะ
ไม่ครับผมไม่ผมไม่ไปด้วย
เอาไม่ไปนะโอเค
ถ้านักข่าวจะไปเดี๋ยวผมจะไปส่งเอง
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นผมจำอะไรไม่ได้เลย
มันน่ากลัวมาก
อ่าอาอาอาน่าจะแบบว่าแบบ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยว่าแบบเข้าปั๊มเลยหรือเปล่า
โอ้ แย่เลย
คืออาเมาหรือเปล่าอ่ะอาเลยขับเข้าปั๊มอ่ะ
อาว่าอาไม่เมานะ
หรือแบบหรือเบรกมันแบบมันเบรกไม่ได้ไหมมันเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเบรกมันไม่หนึบเลยไหม
พวงมาลัยมันล็อกอย่างนี้เหรอ
เออ
พวงมาลัยล็อก
เออนักข่าวน่าจะพอรู้ข้อมูลเดี๋ยว เดี๋ยวให้นักข่าวบอกถามอีกทีเอ๊ะบอกอีกทีก็ได้
พี่ พี่ตั๊ดเขาเติมน้ำมันถูกยี่ห้อหรือเปล่าเครื่องกระตุกหรือเปล่า
ไม่แน่เพราะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่ๆนี่อยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ เอ็ม ซี เนี่ยผมจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์แล้ว
อืม
ผมอยากจะแบบมาลองใส่
แก๊สโซฮอล์ผิด
กันนะครับ
ครับผม
หายเลยครับคุณหมอ
หายหายแล้วครับคุณหมอ
ใครเคลียร์หัวเคลียร์
โตชิโร่เป็นไงบ้าง นายจำอะไรได้หรือเปล่าพวก
จำอะไรไม่ได้เลยนะจำได้ว่ามี พี่ชายใจบุญจะไปส่งเรา พาวรถฉันฉันยังไม่ได้พาวสักที
ฉันรู้สึกคุ้นเคยกับหลอดไฟนี้มากๆเลยหลอดไฟในโรงพยาบาลเนี้ยแล้วก็คุ้นเคยกับ
นะ
คุ้นเคยกับเตียงนี้มากๆเลย
ผมเจอพวกคุณไม่หยุดเลยครับ
ใช่
ฟังไหม
ผมเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
เราจะไปเชฟกัน โอเคไหม
แต่ก่อนไปเชฟเราต้องไปกดตังค์ก่อนหรือเปล่า แล้วเราไปกดตังค์แล้วเราไปเชฟแล้วก็ไปกดรถ
เชฟ
โจเซฟ
ผมพูดไปแล้วเหรอคุณหมอ
เรียบร้อยนะคุณหมอ
เหมือนจะยังไงไม่รู้
คือลูกสาวคุณเป็นห่วงคุณมากเลยครับตอนนี้
เราต้องไปพาวรถก่อนหรือเปล่าเราไม่มีรถขับไป
ใช่เราเราเราต้องไปพาวรถก่อนแล้วก็ไปเชฟอ่ะ อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเพิ่งกลับมาจากฮูดใช่ไหม ป้าป้าป้าเราไป ไปกดตังค์แล้วก็
ถ้าถ้าให้ฉันขับรถเนี่ยฉันยอมถอดเสื้อนี่ดีกว่าเพราะฉัน
เสีย
ใจ
เอ้ยกดนี่ออกที่อ่ะ
ใช่ใช่
เออไปกดตังค์แล้วก็ซื้อข่าว
นี่ถามจริงนะ จะจบจนกว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากันใช่ไหม
อยู่ที่ว่าใครทนได้มากกว่ากัน
อยู่ที่ว่าตังค์ใครหมดก่อน
ตอนนี้ตังค์ฉันเหลือพันหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่มีใครมาทำให้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ไม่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 
ไม่ไม่รู้
โอเคครับก็
ฮัลโหลลูกไอริน
ที่สี่แล้วนะครับว่าระมัดระวังกันด้วยนะครับรักษาตัวกันด้วยนะครับ
ป้าว่าป้าเข้าครั้งแรกนะลูก
ใช่ครับ
ตอนนี้ป้าอยู่หน้าโรงพยาบาลนะใช่ลูกลูกมาสิลูกมาหน้าโรงพยาบาลสิตอนนี้ป้าโอเคแล้วอ่ะ
โอ้คุณคุณนะอันนี้
ผมพูดซ้ำและย้ำหน่อยครับว่าโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
โอ้ยตอนนี้ลูกอยู่ไหนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าให้เอ่อสัมภาษณ์นักข่าวนะนักข่าวมีอะไรถามหรือเปล่า
โอเค
ได้ลูกป้าปลอดภัยดีอ่ะ
โอเคดูแลตัวเองด้วยบอกพี่
ได้ลูกได้ได้ได้
มาต่อ
ครับลูก
โอเค
ครับผมครับ
setting อีกแล้วใช่ไหม
อืมผมตรงนี้อ่ะผมตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อได้ได้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไปทำอะไรกันมาครับเนี่ย
โอ้ก็เพิ่งกลับจาก
กำลังจะไปธนาคารกดตังค์
เพิ่งจะตื่นมา เราไม่รู้
ว่าจะไปกดตังค์แล้วก็ไปเบิกรถนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ว้าวไปรถผมไหมอ่ะนี่ผมมีไอ้ร้อยโล
อ๋อได้
ได้เลยครับได้เลย
เอาสิเอาสิโอ้
ขอบคุณมากเลยครับ
พ่อหนุ่มใจดีมากเลยอ่ะ
ที่พอใช่ไหม
โอ้พ่อหนุ่มม้าไปไหนอ่ะ
มันมันเต้น
รูปเดิม